พุ่นน่ะพี่น้องเห็นหยังบ่พุ่นน่ะ โอ้ยมีแต่เห็ด <laughs> สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
สั่งเล็กเงี้ย
ลุยต่อสีสันสีเงาก็สร้าง มาลุยกันต่อพ่อแม่พี่น้องจ้า ลุยกันต่อไม่รอแล้วนะ ลุนลุนลุยลุยกันพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะแข่งกับลมแข่งกับฝนแข่งกับลูกปืน <laughs> งัดทางงัดวะติ นี่ งัดทางงัดเห็นบ่นี่ เพียพี่น้อง ใหญ่ว่างัดอย่างเดียวว่าสั่น งัดทางงัด นุ้ย เฮ็ดนะ บ่จักอึดจักอยาก เฮ็ดหลายคนก็หลายมื้อนี้
ไปที่ข้างเมืองไทย
เก็บเพื่อทุกคนนั่นแหละ เก็บไปจมไป ถึงสิเก็บไปจมไปก็เก็บให้หมู่เจ้าเบิ่งคือเก่า จมเป็นเป็น เดี๋ยวสิตัดผ้าตัดขาเก็บก่อน เก็บกองไว้บัดนี้ มาดามจะได้พักมือจากถือกล่องน้ำ เรื่องของเรื่อง อืมเพีย งามขนาด ขามันหลุดก็สิเอา เก็บรวมๆกันไว้ ตัดขา มองนี่ละอวบเหลืองงามคัก
ยังวะ
โพดโพดแล้ว อื้อขาเหี่ยวอีกต่างหาก
เก็บเป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นพุ่มในเก็บแป๊บเดียวก็ส่วนกระตากระบุง
แมน ปวดแขน ปวดปวดมือใหญ่ จมนะแต่ว่าบ่หยุดนะสู้นะ
ทั้งจมทั้งงัดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย
เพียจะเบิง เพีย
จมบ่งัดก็ได้งัดไปก็กระดอกเรียนงามๆ บัวอันอันมันไม่ใช่แตงเห็นอยู่เป็นวงแดงแดง
อุ้ยคือร้องเพลงเป็น เฮ้ย
แต่แค่นั้นละ
อ้าว อยากฟังต่อหลายคนนี้บ่ได้แน่บ่
ถ้าเขาฟังน้องเขาร้องในคลิปน้องเขาก็ร้องเทื่อละโต๊ะ
<laughs> เอาเลยเด้อพี่น้อง สองเอ้ยน้องเราว่ากันเองแล้ว
คลิปน้องเบิ่งไปเบิ่งมัน น้องร้องเพลงเอาคักๆได้ที่นี่แหละพะนะ
ได้ซ้ำนี่ละ
คักๆร้องต่ออีกเอาแม่มาอีกเดี๋ยวนี้ท่าน
ได้มาอีก บ่เคยจบจักเทื่อ
จบ
ต่อไปเรื่อย
ดอกบ่จบดอก
ไม่เคยจบสักทีนึง
จำเด็กแค่ละท่อนเนาะ
จำได้ที่ละ <laughs> พี่นะพี่น้องจะมันงามคักอุ้ย เฮ็ดงามอีหลี เดี๋ยวไปตัดขาเบิ่งความงามเถื่อหนึ่งเด้อ ฮะ นี่เดี๋ยวเอี้ยไปทางนี้นี่ เนี่ยย่างไปนี่ล่ะเฮาสิได้วนไปหาหม่องจุดแรกเฮา เอ้ยค่อยๆค่อยๆมาดาม ค่อยๆค่อยๆหยุม กองไว้นี่เดี๋ยว สิพาตัดขา เพีย ฮะ อ้าวคือว่า <laughs> ขี่กวางปานขี่สร้างเพิ่นว่า ไปเอามาเอี่ยข่อยไปเห็นขี้กวาง สงสัยเราตกใจแหละยิงเสียงปืน แล้วเลยขี่กองไง เพีย เก็บกองไว้ โอ้ยพี่นะจุ่มนี่คืองามแท้เอาเนี่ย พี่นะ ดอกกำลังอ่อนๆเลยเนี่ยไปตัดขาให้เบิ่ง มาจ้าบัดนี้ หยุมหยุมแล้วก็ผ้ามาตัดขาพุ่นนะ ได้เบิ่งกันที่ละดอก ความงามของเราเนาะพี่นะ เพีย อุ้ยหมองนี้มีแต่ดอกอวบๆงามๆ เพีย โอ้โห สุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋า เนาะ ป่าไหนก็ฟิน โอ้ยบ่มีหมู่แล้วเพื่อนคนแด่นไปแล้ว <laughs> มีอยู่สองผัวเมียนั่นที่แพทอันทักเพิ่น ในคลิปก่อนนั่นเพิ่นก็เก็บอยู่นี่แหละแต่ว่า ทักกันแล้วเนาะเพิ่นก็ บ่ได้คุยกับเพิ่นอีกแล้วจังซี่นะ อ่อนๆหล่น แสบ เสียงอันจี๊ดแจ๊ดจี๊ดแจ๊ดน่ะเสียงเสือด้วยพี่น้อง เสียงเสือมันสีกันกับขากางเกงแทบ มันก็เลยเป็นเสียงนั่น พี่นะอุ้ยขาแหม เพียพี่น้อง สุดยอดบ่เหลืองอุ้ยหุยงามเนาะเพีย สุดฟินเลยจ้า สุดยอดความฟินเลยเนาะ เออ เละตัวนี้ก็เอา โอ้ยไปลุยกันต่อจ้าพ่อแม่พี่น้องมึงนะ ให้โชว์ความงามของเห็ดอีกแล้ว ว้ายฝน ฝนหำแล้ว ฝนตกหำแล้ว ตกแต่อยู่อย่าตกแห้ง ตกพอสำนึง อย่าตกห้ำกันเถอะ เนาะ โอ้ย ไป ใหญ่ขอไปทางใดละบุญนำหาใหญ่กันบัด พาไปนำหายายจอยจอย เสีย หายไปไหนแล้วไม่รู้ เรื่อยคอย <laughs> จอยหายแล้ว พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีนึงเด้อ ขออนุญาตปิดกล่องห้อง นำหาเอื้อยก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพียอุ้ยเป็นเต็มเต็มอยู่เป็นเบียอยู่แต่มันบ่งาม ห้อยคนลุยคักแล้ว พาไปหาหม่องใดที่เพิ่นบ่ได้ลุยเนาะ ไปเอาหม่องใดดีล่ะที่เพิ่นบ่ได้ลุย อันนี้ หม่องหันน่ะหลายคักไปไปเบิ่งกัน หลายคักหลายแน่เฮ็ดก็ได้ แต่ว่ามันสิงามบ่ เพียเป็นเต็มเต็มอยู่ เก็บวันนี้ล่ะ ดอกใหญ่ดี เต็มอยู่พี่น้องมีแต่เห็ดกับเห็ด แต่ว่าเก็บบ่ถือก <laughs> เอ้าไม่แง่ตา ไม่แง่ตา โอ้ย โอ้โอ้ เขาไปเอาเดี๋ยวสิเขาไปเอาฟังนั่นอยู่พี่น้องปะ โอ้โอ้ โอ้ผมแนวเกี่ยวผมโอ้ย <laughs> ปลาลุ่มส้ม ห้องโอ้ยโอ้ยอยู่ โดนปลาการกระทำ ปลากระทำมาดาม อือนี่ หลายคักเห็ด เพียเจ้าเห็นหยังบ่พุ่นน่ะ เห็ด ดอกแล้วบ่ใหญ่ก็งามอยู่เอาอยู่ ตัดเดี๋ยวค่อยเก็บ ทีเดียว เก็บเด้อบัด เพียพี่น้องสาบลาบอยู่ โอ้ยพุ่นนะ โอ้ยเห็ดพุ่นนะ สาบลาบอยู่ พุ่นนะทั้งพุ่นทั้งหลาย เสียงรถ เจ้าเมื่อแล้วมั้ง อยากได้กอนั่นเด้ เอาจักหน่อยเด้อ เออ มาพี่ <laughs> พี่น้องแพทจื่อเอาบ่ได้ <laughs> ได้แล้ว <laughs> อุ้ยพุ่นน่ะเห็ดเต็มอยู่ พุ่นน่ะทั้งพุ่นทั้งหลายเฮ้ย พี่อีกเพีย เบิ่งจิล่ะ เห็ดทั้งนั้นเลย เละตุ่มเปะก็มีเด้อพี่น้อง <laughs> เอา สองอันนั้นลืมตัดอ่ะ ตัดเก็บไป เลือกเก็บเอาไป เน่าเละ เละตุ่มเปะ มันเละตุ่มเปะ โอ้ยเห็ดอะไรทำไมเยอะจัง เนี่ยมีแต่เห็ดกับเห็ดเด้อนี่พี่น้องจ๋า โอ้ยเดี๋ยวสิพาหมดไปเบิ่งหม้องหันดูมันเป็นจังใด มันคือหลายค่ะแกโอ้โอ้ แต่ว่าสิพาเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆเด้อบัดนี้ สิถ่ายให้เบิ่งความงาม ของเห็ดนำ พุ่นน่ะพี่น้องเห็นหยังบ่พุ่นน่ะ โอ้ยมีแต่เห็ด <laughs> เฮ้ย ไป เห็นนะ สวยนี่ ขาเหลืองๆเนี่ย พูนะโอ้ยเฮ็ดจะได้สิเขาไปเอาเราได้พี่น้องเป็นเดินๆอยู่นะเห็นบ่ โอ้ย ห่องเอื่อนเอื่อย ไปใส่อีกแล้ว หลายโพดเพิ่นว่า หลายหลายเกินไปเห็ดน่ะ อุ้ยปลาหมึงนี่งามเนาะพี่น้องสีเบิ่งจ้ะล่ะสีหมอดไหม สี เขียวงามคัก เพียเห็ดก็งาม ปลาไหนก็จนได้ห้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็ดหลายโพด <laughs> หลายจนเก็บบ่ถือก ก็สิว่าเก็บบ่ถือกทั้งเพิ่นเน่าทั้งเพิ่นอันนี้นะพี่น้องจ๋าซ้ำหนึ่งซ้ำน้ำเนาะ เพียเจ้าเบิ่ง เนี่ย งามกระดอกกระเดีย โอ้ยเพียนะ เห็ดจ้ะเห็ด เพีย แต่ว่าตัดจังซี่ก็บ่เสียวแขวปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเสียวแขวเด้อ <laughs> เสียวฟันเสียวฟัน เสียวแขว มาดาม เจ้าก็ว่า โอ้ยเห็ดมันจังหลาย โผดโผงหม้อบักแตงแท้อันนี้ แต่ตัวนี้บ่ค่อยเหลืองบ่เอา เอาเหลืองเหลือง ขาเหลืองเหลือง น่ะเป็นตับๆอยู่ ไปเอาดอกนั่นดูมันคือใหญ่อยู่แต่ มันดอกไงข้าวเดียวเต็มกระตาเนาะ โอ้ยยอมแพ้บ่ เก็บบ่ชนะเห็ด เพีย เก็บบ่ชนะแล้วดอก ผู้ใดสิเก็บชนะเพิ่นเนาะ หลายโพด บ่มันแต่ฝนเริ่มลิ่นดอกเริ่มมืดแล้วพร้อมเอี้ย เฮ้ยงามคัก กล้าที่ว่านไว้ก็บ่ขึ้นดีปานนี้นะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง มันซาบลาบแนมไปทางใดก็มีแต่เห็ดเนาะ <laughs> ยามเห็ดหลายก็จมยามบ่มีก็จม แต่ว่ามันบ่มันบ่ค่อยได้มีฟีลที่ว่าบ่มีเห็ดดอกเนาะ มันก็ ไว้ขึ้นแต่โดนแล้วได้เอี้ย แฟตออกแต่โดนแล้วไต่เขียดไต่กบแต่โดนแล้ว เริ่มมืดปุ๊บนี่เราเอาปั๊บเลย แล้วพาพ่อแม่พี่น้องไต่เขียด ไต่กบทันทีเลยแถมมืดเนี่ย มืดปั๊บเอาปั๊บ <laughs> อยู่ผู้เดียวตอนนั้นที่ว่า อันก็เลยเว้าว่า ก็มีแต่ข่อยก็ก็มีแต่ข่อยกับ มีแต่ข่อย มีแต่ข่อยกับข่อยนี่ล่ะพุ่นนะ <laughs> จังว่าเว้าแนวใด โอ้ย อืม บัดนี้นึกขึ้นไปได้เอ้าเจ้าคือเว้าแนวนี่ล่ะมาดาม แล้วโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าไปถือสาเราเด้อเราเว้าไปตัวทีบตัวแดน เราเว้า
เลิศขนาด
เว้า มีแต่ข่อยกับข่อย ว่าสิว่ามีแต่พี่จอยกับแพทนี่ล่ะ ว่าสิว่ามีแต่เล่ากับแพทนี่ล่ะมีแต่เล่ากับข่อยเนี่ยมีแต่ข่อยกับข่อยเพิ่นว่า เอ้า คือเว้าแนวนั้นวะ <laughs> อิ้วมั่วคัก ฟินบ่พี่น้องบัดนี้ มื้อเจ้าเห็นบ่
ทั้งสิ้นทั้งวิ่ง
ทั้งฟินวินอีหลีแล้วต้องวินอยู่แล้วพี่จอย อีหลีวินแท้ เฮ้ยข่อยก็วินคือกัน <laughs> วินจนวิน พี่น้อง <laughs> วินนี่บ่ได้วินหยังเด้ บ่ได้วินว่าเฮ็ดหลายวินย้อนพากันหมุนกล่อง <laughs> หูอยู่พี่น้องเอ้ย อดสมอดสาเบิ่งเอา เห็นเห็ดหลายข่อยก็ไปตาข่อยก็ไปแล้วผมจะข่อยสิเก็บดอกใด ข่อยก็หันไปเรื่อย มื้อเจ้าก็ต้องหันนำแหละ
หันเร็วพร้อม
หันแล้ว
บ่ได้หันธรรมดาเลยหัน
ฟินจนวินนี่ล่ะเพิ่นค่อยเอิ้น ฟินจนวิน
ตาเห็ดสิลงแล้วเด้อ
น้องก็จะล่นแล้วล่ะค่ะ
เป็นมาพูดแล้วหาบ่มีหมองใจแล้ว
เอาบ่ได้เอาถุงสำรองมาติคะ โอ้ยใหญ่ข่อยก็ได้ เอื้อยเก็บจังได้เอื้อยคือเก็บเร็วแท้ เอื้อยข่อยนี่เก็บเฮ็ดเก่งก็น้องแล้ว
เป็นปรมาจารย์แล้ว
เป็นปรมาจารย์ เพิ่นเหลือแต่ดอกใหญ่ๆสันติ
ยังลง
เขย่าลงเอาเอี้ย ถอดเสียใส่เอาบ่
โอ้เก่งใจ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเพียเบิ่งเบิ่งเห็นหยังบ่นี่ อือหืองามคักงามแน่เนาะเพีย โอ้โห เงือดหลายกล่องตัวนี้แฟตบ่ออกอัตโนมัติให้ไหม เงือดเงือด เห็ดกอนี่ใหญ่ดอกใหญ่คัก อื้อพุ่นน่ะ <laughs> ตัดแต่ละเทื่อนี่พี่น้องเอ้ย มันเจ้าใจละลายเลยแหละ มันปัวออกมาเลยไหม เพียโอ้ย เห็ดทั้งนั้นเลย ปรับแสงกันเด้อพี่น้อง ปรับคักหลายมันก็ขาวโพดเนาะ เอาแนวนี้ล่ะ บ่ปรับเอาซะเลยก็มืด จักหน่อยก่อน โอ้ยพี่นะพี่น้อง หลายคักหลายแน่ เต็มไปหมดเลยเห็ดน่ะ แต่ดอกใหญ่งามๆ เอาตรงนี้ก่อน ดอกนี่ก็คักแท้ได้นี่นี่เห็นบ่เพีย สะใจอีหลีเก็บเห็ดโอ้ย หลายคัก เพีย หือสุดยอด โอ้ย เดี๋ยวเก็บกระเหมาะนี่คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเพื่อได้เก็บต่อ ถ้าเอื้อยส่วนเมื่อก็สิพาเมื่อจ้ะ จังได้ก็ฟินคือเก่าเนาะเห็ดหลายคือเก่าไหม ฟินเหมือนเดิม ฟินจนวินพุ่นละ ทั้งฟินทั้งวิน คือเอื้อยว่านั่นล่ะ หยอกหยอกเห็ดลงก่อน เพียโอ้ย เอาทางใดเนี่ยเนี่ยเห็ดโอ้ยเป็น หลายหลาย โอ้ยเพีย อืม เพิ่งที่เราพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดามตัดกัน ตัดมันก็ม้วนที่กันนั่นแหละ เริ่มถนัดแล้วบัด ที่แรกว่าบ่ถนัด แต่ว่า ถ้าเป็นดงอื่นนี่ สิบ่ตัดเด้อเพราะว่า ขาเพิ่นยาว ดงนี่ขาบ่ค่อยยาว ตัดออกมาแล้วหลอนคนหลอนเลย คุณเห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะ เห็ดทั้งนั้น อืม โอเค โอ้ยไปแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้แพทด้วยจ้ะเด้อกับมาดามอัน MADAM HED MUSHROOM ก็ Enjoy Lifestyle จ้ะเว้าผิดเว้าถูกอีกแล้ว จะจอยแล้วคือจังบ่ได้เว้าหยัง เฮ้ยวินเฮ็ด ก็สิเว้าผิดเว้าถึงนะอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ไปรัวๆเด้อ ชาวโลกสิได้เห็น <laughs> ปานคนมาปลูกไว้พี่น้องเอ้ย แชร์ไปให้คนได้เห็นทั่วโลกว่าเห็ดเยอะขนาดไหน เยอะไม่เยอะจนวิ่นนะพี่น้องเอ้ยวิ่น วิ่นนะเห็ด กินจนวินเขาว่า ไปแล้วจ้ะรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเนาะ ไปแล้วก็ยังตัดอยู่แจบแจบแจบอยู่ นี่ ก็แทบแทบแทบอยู่คือเขา <laughs> นี่ เพิ่นมั่น เออเพิ่นมั่นในอารมณ์เสร็จแล้ว